สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านมีโอกาสได้เดินทางบ่อย ๆ เนี่ย ก็จะมองเห็นสองข้างทางนะครับ ซึ่งจะมีดอกไม้นะฮะ หลากหลายชนิดแล้วก็หลากหลายสีนะครับ มาให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ ก็เป็นดอกไม้ขี้อวดนะครับ ขี้อวดว่าตัวเองสวยงามนะฮะ ก็จะโชว์นะฮะสีสันที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย เต็มต้นเลยนะครับ แต่เราก็อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ แต่ละชนิดแต่ละดอกเนี่ยเขามีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะฮะ Thai local foods ก็อยากจะเอาชื่อของดอกไม้นะฮะแต่ละชนิดที่พวกเรามีโอกาสได้เห็นกันเนี่ย ว่าเขามีชื่ออะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ สีสันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างน้อยๆเราก็จะไม่ได้ตกข่าวเนาะ ว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละชนิด ว่าจะมีชื่ออะไรกันนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูนะฮะแถวๆข้างๆทางนะฮะจะมีดอกสีม่วงๆนะฮะออกชมพูนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นดอกอินทนิลนะครับ ซึ่ง จะเป็นดอกลักษณะเล็กๆนะฮะมีความกว้างก็ประมาณสัก7 เซนนะฮะ7 เซนของ จากกลีบดอกนะครับ ก็ประมาณ7 เซนนะฮะ ก็เราก็จะมองเห็นนะฮะเป็นต้นนะฮะ ที่ค่อนข้างที่จะสูงประมาณ 4 เมตรถึง 5 เมตรนะฮะต่อต้นนะครับ ก็ดอกชนิดนี้นะฮะเรียกว่าดอกอินทนิลหรืออินทนิลบกนะครับผม ครับ ก็สำหรับดอกไม้ชนิดที่2นะฮะ ก็จะเป็นโทนสีเหลืองล้วนๆนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าเหลืองอินเดียนะครับ เป็นลักษณะของดอกไม้นะฮะที่มีสีสันที่ สวยงามมากๆนะครับ เพราะว่าแทบจะทั้งต้นเนี่ย มีแต่ดอกอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ส่วนใบไม้เนี่ย ก็จะเห็นบ้างนะฮะเป็นบางต้นบางต้นนี่ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับว่า มีใบหลงเหลืออยู่นะฮะ ก็จะ สวยงามนะฮะตามสองข้างทางนะครับ เราเองจะมองเห็นนะครับว่า เขาจะปลูกนะฮะเรียงกัน ตามท้องถนนนะฮะสำหรับ บางที่นะฮะบางโซนนะครับ สวยงามมากนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นดอกไม้ชนิดที่3นะฮะที่ชอบอวดสีสันที่สวยงามนะฮะก็คือ ดอกของต้นตะแบกนั่นเองนะครับ จะเป็นดอกสีออกม่วงๆกับสีขาวนะฮะ ปนกันไปนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะฮะก็จะ ไม่สูงมากนะครับจะต้นหนึ่งก็ประมาณ 4-5 เมตรนะฮะก็คือความสูงของ ต้น ตะแบกนี่เองนะครับ สองข้างทางนะครับบางที่ก็จะเต็มไปด้วยดอก สีโทนออกม่วงนะฮะแล้วก็ขาวผสมกับสีขาวแบบนี้นั่นเองนะครับ ดอกของต้นตะแบกนั่นเองนะครับ ลำดับที่4นะฮะดอก ราชพฤกษ์นะฮะหรือดอกคูณนะฮะ หรือทางเหนือเราจะเรียกว่าดอกลมแล้งนะครับ ซึ่งอันนี้จะ เป็นดอกที่เราจะเห็นบ่อยมากๆนะครับ ตามสองข้างทางนะฮะ เขาก็จะเป็นดอกไม้ที่ขี้อวดนิดนึงนะฮะเหมือนที่ เราคุยกันนะครับว่า ดอกไม้ขี้อวดเนี่ย เราก็จะเห็นกัน ตามสองข้างทางเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ในเชียงใหม่ก็จะ ในส่วนของคูเมืองนะครับก็จะ มีให้เห็นเยอะมากนะครับ แต่ก็เชื่อว่าหลายๆที่นะฮะก็คงจะ เห็นเช่นเดียวกันนะครับก็คือจะ มีเยอะมากนะครับ ก็สำหรับดอกไม้ที่เราจะนำมาเสนอนะฮะก็มีอยู่4อย่างแค่นี้เองนะครับ